พลมห้าตาลีไปบุคเข้ากดเบงวมาเลขใดกับบุปินก็สิีมังเลยสีมังกดเบงวมามันบุปินด้วยเหตุใด ยีบอลฮูนอดน,นี้มีฝ่าพร้อมได้เ่ยเพียงแต่หานอัดอันเดียวก็ยกออกได้เลยฝ่าหลังฝ่าหลังกว่ามอเตอร์แต่ว่าอยากฮูว,ว่ามันมีไฟมหฮอดสวิกสวิกสับเลขบ่ ไข่กวาดบางกันไข่ออกมากับโบมีบวงจออย่างลวงลายก็มีแต่สายไฟห้าหกเส้น สีมาวัดเบ่งว่ามันขาดอยู่เสน้นใดตอนนี้สีวัดเบ่งไฟมาเลี้ยงบ่อบ่าไฟปักเสียบขาดบ่อไฟปักเสียบมันสีฟ้ากับสีกับสีน้ำตาลไฟมาอยู่ได้นี่ปักเสียบบริขาด สายปักเสียบบวกดจะนั้นก็มาวัดโอหมทอดปลักก่อนทอดปักเสียบก่อนตั้งมิเตอร์ใส่โอหมแล้วก็มาวัดเลยใสซิปเคเลยวัดเบิงอยู่ที่เลขมันเลขหนึ่งสอส แต่ก่อเขึ้นจากเลขมาวัดบึงระวังคนลวดระวังเลขขึ้นแสดงว่าสายสีขาวขาดแล้วสีเปน้ำเบ่งว่ามันขาดอยู่บนใดสายสีขาวต้องดีมากส่วนทนั้งแนวก่อนเพราะว่าสายไฟมันจะเลีนเข้าในมอเตอร์ tôi mang một tay vào hòa bình tháng này là đi lại tới đi hòa tới bên มันเป็นเกี่ยวอย่างแต่มันกระแน่นอยู่ได้หันร็บออกหันมาจนเหลือแต่มอตเตอร์พอแล้วแล้วก็ใส่ตลัยึดมหันออกนอ็อตมันมีน็อตสามอัน จะต้องได้ม้างออกจนเบิดเลยเพื่อจะนำเบิ่งสายไฟว่ามันขาดบนใดเปล่าซีโฟนหรอกกันซีโฟนมันก็เป็นลักษณะซีุฟนขนๆพี่นนจงว่ามันเศษเศษผ้าย้่องผ้ายอย่างจากอย่างเนี่ยและ ต้องได้เอาสลักกั้นใบพัดลมออกกันใส่ก,ก้นตีคอออกแล้วก็หาเล็กมาส่งหาเล็กมาส่งออกข้อยขอเคาะถ้าขคอแห้งนี่แกนแกนโรเตอร์จะไ่าเบี้ยว แกแข่งอยู่ไล้ต้องได้ใสเ่เลขเลขหลายๆมันจึงค่อยได้คลินประสิบออกสุดท้ายก็ออกจนได้ต้องได้หันออกจนเบิด มันก็มีนอ็อตซีซีด้านที่จับมอเตอร์อยู่มอเตอร์พัลมตัวนี้ใส้มันบริไส้เกลียนบูทมันบริไส้บูทเป็นตัวนาครึ่งน้แต่ว่ามันใส้อานาตาลามลูกปืน เห็นบอกคอยมั่งมาแล้วเห็นเห็นตลับลูกปืนแล้วคอยกานำน้ำสายสีขาวเข้ามาแล้วมันก่อมาอยู่ที่เทอร์โมฟิลพอเชืมิเตอร์มาวัดเบริง่าเทอร์โมฟิลมันขาดบ่เพราะว่าสายสีขาวมันมาสุดอยู่ที่เทอร์โมฟิลนี้ สิบาทเบิ่ง่ามันขาดว่บ่กขึ้นก็แปลว่าขาดหาอย่างมางัดออกกันมันมันจอดเลยนี่มันจอดตะกวัวก็เลยเอาหัวคนจอดมาจอดจอดตะกวัวให้มันอ่อนกัน แต่มันบอ่อนตะกัวที่มากับเครื่องนี่แข็งแข็งหาตะกัวมาเติมใส่ก่อนเติมใส่ให้มันอ่อนหลังจากเติมตะกัวใส่จแล้วมันก็อ่นนววนนนนนอนแล้ว,วมันก็อกอกง่ายๆเลยบ่ พอแต่เปใส่มันก็ออกล่ะสีเัดออกมาเบ่งว่ามันทนอุณหภูมิเท่าใด ประเภทเทอร์โมฟิลพอลลมนี่มันจะเขียนอุณหภูมิใส่ตัวนี้แมนร้อยสี่สิบห้าองศาเบิงซีบังไว้ให้มันโฟก,กัสเห็นบ่าร้อยส่สิบห้าองศาแต่ว่าไปซอกขาเก่ามันบบได้ซอกซื้อบ่มีคาเก่าได้ตัวที่ได้มานี่แมนร้อยห้าสองศา แล้วก็แทนทั้งคนละสีอีกตั้งหากแต่มันก่าใส่ได้คือกันเทอร์โมโฟิวนี่ใส่ไว้เพื่อป้องกันเบาให้ไดโมอเตอร์ไหมถ้าหากว่าไดมอเตอร์ห้อนห้อนเกินไปมันใช่ไหมแล้วมันก่าเทอร์โ,รโมโฟิวมันก็จะตัดเพราะว่าองศามัน่าย องศาบันกายขาที่ว่าเขาเขียนไว้ในโตของเทอร์โมฟิลแล้วเทอร์โมฟิลมันก็จะมันจะทนบ่ได้มันก็จะขาด ส่วนเกินใ้ตัดทิ่มเลยมันเหลือมาวันนี้สิมาแทกเบืองว่าใส่ตัวไม่เข้าไปแล้วมันโอมมันจะขึ้นบ่เห็นบ่าโอมขึ้นมันกิ้นี่โอมมาขึ้นตอนนี้ได้แล้ว ได้แล้วค่อยกับประกอบทันทีเลยหลังจากที่ค่อยเอาา่าใส่เต็มมฟิวเข้าไปแล้วค่อยกับประกอบประกอบเพื่อที่จะลองเบ่งม่ามันได้หรือไม่ได้ตั้งขึ้นก่อน ลังจาเพราะ,ะกพอาะใส่ใบแล้วมันก็ปิ้นแล้วมันมันเพย้อนว่าเทอร์โมฟิลมันมันขาดใส่เทอร์โม